สวัสดีครับ ผมถังเรสซิ่งคนพยัคฆ์วันนี้จะมารีวิว เวฟหนึ่งสองห้า แต่งแบบเดิมๆครับ ไม่ได้เพิ่มอะไรมากครับ ครับคันนี้ คือแต่งแบบบ้านๆนะครับ แบบเน้นทรงเดิม ครับเดี๋ยวฟังเสียงหน่อยครับ ครับเข็นไม่วิ่ง ครั้งเดียวติดครับ อืมครับแอร์ดัง เครื่องนิ่มๆเลยครับ ไม่ใช่ ขอเบิ้ลหน่อยครับเบิ้ลหน่อยด้วยนะ ไฟออกนะครับ เดี๋ยวไปเดี๋ยวดูไฟเดี๋ยวหน่อยครับ ครับ ครับ เน้นทรงเดิมครับ แต่เพิ่มสีสันเบาะ นี่เบาะสั่งสั่งมาครับเนี่ย ไป นี่ครับ คันนี้ขายอยู่นะครับ สนใจทักมาได้ครับขายอยู่ครับ คือไม่ค่อยมีเวลาขี่ครับส่วนมากจะ อัด ฟางครับ ใช่ครับตอนนี้จอดอยู่อู่ บ้าน สนใจทักมาเลยครับ เล่มทะเบียนพร้อมพรบหกห้าครับ มีชุดโอน